รีวิวไอศครีม Fabio ไอศครีมสุด cute สุดน่ารักค่ะ วันนี้น้องอัยยาพาเพื่อนๆมาที่ร้านไอศครีม Fabio ค่ะ
ใช่ค่ะ มีตัวเลือกลายการ์ตูนหลายอย่างไม่ต่ำกว่า สิบสี่ แบบเลยนะค้ะ
โอ แล้วน้องอัยยาเลือกลายอะไรคะวันนี้
น้องอัยยาเลือกลายดัฟฟี่นะคะ
เป็นลายหมีน่ารักนะคะ นี่ก็มีลายให้เราเลือกไปถึงเราก็เลือกลายเลย แล้วก็คนขายเขาก็จะให้เราเลือกรสไอศครีม น้องอัยยาเลือกรสอะไรคะ
ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ที่เนี่ยเขามีไอศครีมให้เลือกกว่า ยี่สิบ รสเลยนะ แล้วก็ยังมีรสผลไม้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเสาวรส บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไม่ผสมนมด้วย สดชื่นเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ แล้วก็น้องอัยยาเลือกรสเนี่ยเป็นรสช็อกโกแลต ซึ่งเขาบอกว่าเอามาจากช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเลยใช่ไหมคะช็อกโกแลตแท้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขากำลังตกแต่งช็อกโกแลตเป็นรูปวงกลมอยู่ใช่ไหม
นี่ค่ะก็จะดัดเป็นรูปวงกลมแล้วเขาก็จะเอาช็อกโกแลตแบบแข็งๆมาเติมเป็นลวดลายหูแล้วก็หน้าตานะคะ
อันนี้กำลังทำเป็นรูปอะไรอยู่คะเนี่ย
ดัฟฟี่ค่ะ
เป็นหมีน้อยดัฟฟี่ใช่ไหม เขาเป็นไอศกรีม homemade gelato ที่แต่งไอติมเป็นตัวการ์ตูนสุด
นี่
cute ว้าว ได้แล้วค่ะ น้องอัยยาเลือกลายน้องหมีดัฟฟี่นั่นเองเพื่อนๆรู้จักไหม หมีดัฟฟี่ <laughs>
น่ารักมากเลยค่ะ
อืม รสช็อกโกแลตด้วย แล้วไอ้ตรงตรงหน้าที่แข็งๆที่น้องอัยยาชี้นี่ทำจากอะไรคะ
ทำจากช็อกโกแลตไว้นะคะไว้ช็อกโกแลตนั่นเอง
อ๋อ วันนั้นแม่ก็ได้ชิมอยู่ก็อร่อยเหมือนกันเนาะ อืม นี่เคี้ยวไปคำแรกเป็นไงนะคะ รสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห นั่งกินสบายเลย อ้อ แล้วนี่เราอยู่กันที่ไหนนะเนี่ย คือสาขาไหนคะที่เรามาทาน
เดอะมอลล์บางแคค่ะ
เดอะมอลล์บางแคชั้นไหนเอ่ย
ชั้นสี่
ชั้นสี่ ชั้นเดียวกับฮาร์เบอร์แลนด์เลย วันนั้นเราไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องอัยยาออกมาก็กินไอศกรีมต่อ อร่อยมาก ก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อย
อร่อยมากเลย แล้วแถมตรงตรงหูกับตรงหน้าก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นแบบช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตแท้ด้วยนะ แบบอร่อยอ่ะใช่ไหม
อร่อยแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ
เออฟินเลยนะคะ ก็ไว้เพื่อนๆก็ลองมาทานกันดูนะคะ ก็รู้สึกจะมีหลายสาขาเลยนะ เดอะมอลล์บางแค ซีคอนบางแคก็มีเนาะ โอเค กินไอศครีมแล้วมีประโยชน์ยังไง
ก็สดชื่นค่ะ
สดชื่นอารมณ์ดีใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ใช่ค่ะ